ขายดีแล้วคนนี้ไม่ต้องพูดเยอะพี่ยาให้เขาพูดเองนะหนูพูดเลยหนูฝากร้านเลย แล้วหนูบอกเลยว่าทำไมถึงขายดีหนูบอกเขาไปเลย
ได้ค่ะ ก็ อันนี้มาเอารอบที่3แล้วนะคะ จะขายอยู่ตลาดสดมิตรภาพปากช่องทุกวันเลยค่ะ อันนี้รอบที่3เอาไปประมาณเกือบ300กระปุกค่ะ รอบนี้ น้ำพริกพี่ยาอร่อยอยู่แล้วค่ะ ยังไงก็ฝากมาอุดหนุนด้วยนะคะ
บอกฝากร้านเบอร์โทรอะไรมีไหม
ค่ะ มีค่ะ เบอร์โทรนะคะ 093 ค่ะ 596 4457
ขาย
เพจร้านกุ้งนาค่ะ
เพจนี้ขายดีอยู่แล้วพี่ยาไม่ต้องพูดเยอะ คือคนไหนที่ขายดีอยู่แล้วพี่ยาเขาพูดเองเลยนะให้เขาฝากร้านเอง พี่ยาก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เอาไปขายนะขอให้ขายดีทุกคนเลยจ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย บาย
เต้นเก่งตะกี้เห็นแล้วเต้นไปขึ้นรถ
ค่ะ ขอบคุณ
ไอ้เมียเปิดด้วยอย่าเพิ่งไอ้ มาขนของหน่อยลูกเร็วขนของขึ้นรถ
จ้า
ไปขึ้นขนขึ้นเลย
จ้า สวัสดีด้วยค่ะ
สวัสดี
จ้า
<laughs> ต่อไปให้เป็นแม่ค้าเนี่ย
<laughs> เป็นแม่ค้า
อันนี้ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงเหมือนกัน <laughs>
เออดีแล้วดีดีดี มาคันนี้จ้ะคันนี้ <laughs> อย่าปนกันนะอย่าปนกันนั้นนู่นนั้นเราไปส่งนู่นไอ้มิวเอาคันนี้ก็ไปไหนเนี่ย อ๋ออันนี้หลังบ้านเฮ้ยมิวดูดิ
เอาเข็นมาส่ง
เฮ้ยอันนี้ซื้อหลังบ้านนะ
เข็นมาส่ง
คืออันนี้แอบขายนะซื้อหลังบ้าน <laughs> คนนี้ก็ขายดีขายทุกวันเลยนะซื้อหลังบ้านขายหลังบ้านเลยจริงๆเขาอยู่ใกล้เขาโชคดี
ก็อยู่ใกล้ๆแล้ว
อยู่หลังบ้านพี่ยา
โอ้ อยู่นี่
นี่ไงบ้านเขาหลังเนี้ยเนี่ย
อยู่นี่
โชคดีไป
เออ
น้องเกลน้องเกลอยู่ไกลไปหน่อยบอกพี่ยาดิลูก
ใช่ อันนี้อยู่หลังบ้านแล้วเนี่ย
อยู่ไกลไปหน่อย
เนี่ยไปเรียกขายน้ำพริกอย่างดีเลยน้ำพริกจ้า
เออ
จ้า
ไปลงเลยมิวลงเลย